สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง ไอ อาร์ Spectroscopy ซึ่งหัวข้อเนี่ยคิดว่ามีประมาณนี้แหละ เพราะว่าเขาไปเน้นเรื่องการอ่านกราฟ ไอ อาร์ อ่ะหัวข้อแรกเนี่ยก็คือ Spectrophotometer นั่นก็คือหมายถึงตัวเครื่องตัวอุปกรณ์ที่ใช้ทำ ไอ อาร์ Spectroscopy มันก็จะคล้ายๆกับของ ยู วี เลยก็คือมีแหล่งกำเนิดแสงก็เป็น Light Source ก็มี Monochromator แล้วก็มี Recorder หรือว่า Detector ทีนี้หน้าตากราฟเนี่ยมันจะต่างกันชัดเจนมากก็คือ กราฟตัวนี้เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยเป็นกราฟของ ยู วี มันจะเป็นกราฟที่พลอตระหว่าง lambda ก็คือความยาวคลื่นกับตัว A ก็คือ absorbance หรือว่าตัว epsilon นี้ก็คือ absorptivity แต่ว่ากราฟของ ไอ อาร์ เนี่ยก็คือเรื่องนี้เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างนี้ อันนี้คือกราฟของ ไอ อาร์ มันจะพลอตระหว่างตัวนี้คือเลขคลื่น wave number ก็คือมาจากหนึ่งส่วน lambda แล้วก็ตัวนี้ตัว T คือ transmittance แล้วกราฟเนี่ยมันจะเป็นกราฟที่เหมือนห้อยหัวลงย้อยลงมา แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาอ่านกราฟตัวนี้กัน แต่ว่าเราไปดูหัวข้อต่อไปก่อนก็คือการเตรียมสารตัวอย่างเพื่อเอาไปใส่ไอ้เครื่อง spectrophotometer เนี่ยก็คือ ในในเรื่องนี้เนี่ยสารที่จะไปใส่อะรูปแบบมันต้องเป็นของแข็ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีสารตัวอย่างเป็นของเหลวเนี่ยแล้วก็เอาของเหลวไปป้ายบนแผ่นเซลล์ เอ็น เอ ซี แอล ก่อน แล้วค่อยเอาแผ่นเซลล์นี้ไปใส่เครื่อง แต่ถ้าตอนแรกมันมาเป็นของแข็งอยู่แล้ว สารตัวอย่างเราเป็นของแข็ง เราก็เอาไปผสมกับ เค บี อาร์ แล้วก็บด บดแล้วก็อัดเป็นแผ่นบางใส แล้วก็เอาไปใส่เครื่อง หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเอาของแข็งสารตัวอย่างของแข็งเราไปผสมน้ำมันเพื่อให้มันเป็นของเหลว แล้วก็เอาไอ้น้ำมันผสมเนี่ยไปป้ายแผ่นเซลล์ เอ็น เอ ซี แอล เพื่อให้มันเป็นของแข็งอีกครั้ง แล้วก็ไปใส่เครื่อง ส่วนอันสุดท้ายเขาบอกเขาว่าไม่ใช้แล้วใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นสารก่อมะเร็ง โอเค ทีนี้อ่าเรื่องนี้ ก็คือหลักการของ ของ ไอ อาร์ Spectroscopy เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับ Spectroscopy ด้วย ช่วง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอื่นๆ ก็คือเราใส่พลังงานเข้าไปให้โมเลกุลให้สารของเราเนี่ยมันดูดกลืน แล้วมันก็จะคายออกมา แล้วเราก็ไปเก็บข้อมูลตรงนั้นมา ทีนี้ พลังงานที่เป็นช่วงของ ไอ อาร์ เนี่ย มันจะทำให้ โมเลกุลหรือว่าสารของเราเนี่ยเกิดการสั่น โดยที่การสั่นเนี่ยก็คือมีสองแบบก็คือสั่นแบบยืดหด แล้วก็สั่นแบบบิดเบน แล้วแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีแบบย่อยๆลงไปอีก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้อะไรที่ต้องมาเทียบตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเรา แค่รู้ไว้ก็พอ